มนุษย์มีระบบโครงกระดูกหรือ skeleton system นะคะ ที่คล้ายกับสัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดค่ะ ประกอบไปด้วยกระดูกแกนหรือว่า axial skeleton ค่ะ กระดูกระยางหรือ appendicular skeleton และข้อต่อหรือว่า joint ค่ะ เมื่อร่างกายของมนุษย์เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ จะประกอบไปด้วยกระดูก สองร้อยหก ชิ้นค่ะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มนะคะ ตามตำแหน่งที่อยู่ ก็คือกระดูกแกนแล้วก็กระดูกระยางค่ะ ถ้าเราดูจากรูปนี้นะคะ ส่วนที่เป็นกระดูกแกนค่ะ ก็คือกระดูกที่เป็นสีฟ้านะคะ ส่วนกระดูกระยางค่ะ ก็คือส่วนที่เป็นสีชมพูค่ะ กระดูกแกนนะคะ จะมีจำนวน แปดสิบ ชิ้นค่ะ ประกอบไปด้วยกะโหลกศีรษะ กระดูกสันหลัง กระดูกอก และกระดูกซี่โครงค่ะ กะโหลกศีรษะเป็นกระดูกที่เป็นแผ่นเชื่อมติดกันนะคะ ดูได้จากรูปนี้ค่ะ ภายในมีลักษณะเป็นโพรงสำหรับบรรจุสมอง กะโหลกศีรษะทำหน้าที่ป้องกันสมองไม่ให้ได้รับอันตรายนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ กะโหลกศีรษะของเราก็ไม่ได้แข็งมากจนแตกหรือว่าร้าวไม่ได้นะคะ ถ้าล้มหัวฟาดพื้นแรงๆค่ะ กะโหลกศีรษะก็จะร้าวหรือว่าแตกได้นะคะ กระดูกแกนในอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือกระดูกสันหลังค่ะ กระดูกสันหลังทำหน้าที่ช่วยค้ำจุนแล้วก็รองรับน้ำหนักของร่างกายนะคะ ประกอบด้วยกระดูกที่มีลักษณะเป็นข้อๆต่อกันค่ะ สามารถดูได้จากรูปนี้นะคะ ระหว่างกระดูกสันหลังแต่ละข้อนะคะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ จะมีแผ่นกระดูกอ่อน cartilage หรือที่เรียกว่าหมอนรองกระดูก intervertebral disc ทำหน้าที่รองแล้วก็เชื่อมกระดูกสันหลังแต่ละข้อเพื่อป้องกันการเสียดสีค่ะ ถ้าเราดูจากรูปนี้นะคะ จะเห็นว่ากระดูกสันหลังแต่ละข้อค่ะ จะมีช่องให้ไขสันหลังสอดผ่านนะคะ แล้วก็มีส่วนของจะงอยยื่นออกมาค่ะ เป็นที่เกาะของกล้ามเนื้อและเอ็นค่ะ กระดูกสันหลังช่วงอกนะคะ ก็จะมีกระดูกซี่โครงมาเชื่อมต่อค่ะ กระดูกแกนอีกส่วนหนึ่งก็คือกระดูกซี่โครงค่ะ กระดูกซี่โครงทำหน้าที่ช่วยป้องกันอวัยวะภายในช่องอกนะคะ เช่นหัวใจและปอดค่ะ กระดูกซี่โครงมี สิบสอง คู่ กระดูกซี่โครงนะคะ จะต่อกับด้านข้างของกระดูกสันหลังช่วงอกค่ะ โดยจะเชื่อมต่อระหว่างกระดูกสันหลังช่วงอกทางด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ จะมีกระดูกอ่อนซี่โครง ก็คือส่วนที่เราเห็นเป็นสีเทาๆตรงนี้นะคะ เชื่อมระหว่างกระดูกอก ก็คือแผ่นนี้ค่ะ กับกระดูกซี่โครงนะคะ ก็คือชิ้นนี้ค่ะ จากซี่โครงทั้งหมด สิบสอง คู่นะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าซี่โครงคู่ที่ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็คู่ที่ สิบสอง ค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ มีลักษณะที่แตกต่างจากซี่โครงซี่อื่นๆอย่างไรค่ะ จะเห็นว่าซี่โครงคู่ที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง นะคะ จะเป็นซี่สั้นๆ ไม่เชื่อมต่อกับกระดูกอกค่ะ จะเรียกว่าซี่โครงลอยนะคะ กระดูกระยางนะคะ จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชิ้น ประกอบด้วยกระดูกแขน กระดูกขา รวมไปถึงกระดูกสะบัก กระดูกไหปลาร้า และกระดูกเชิงกรานนะคะ ถ้าเราดูจากรูปนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นกระดูกเชิงกรานค่ะ ก็จะมีขาที่ต่อเชื่อมกันมานะคะ ส่วนกระดูกไหปลาร้าแล้วก็กระดูกสะบักค่ะ ก็จะมีแขนที่เกาะกันอยู่ค่ะ หลังจากเรียนเรื่องกระดูกกันไปแล้วนะคะ ครูก็มีคำถามถามนักเรียนหนึ่งคำถามค่ะ ก็คือการที่โครงกระดูกของมนุษย์ไม่ต่อกันเป็นชิ้นเดียวแล้วก็มีจำนวนมากเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้เกิดการเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางค่ะ หัวข้อถัดมานะคะก็คือข้อต่อค่ะ โครงกระดูกนะคะจะประกอบด้วยกระดูกหลายชิ้นต่อกันค่ะ ตำแหน่งที่กระดูกสองชิ้นมาต่อกันนะคะ จะเรียกว่าข้อต่อหรือ joint ก็คือบริเวณนี้นะคะ ซึ่งมีกระดูกขาสองท่อนนะคะมาต่อกันค่ะ นี่ก็คือส่วนที่เป็นเข่าของเรานะคะ ก็คือเป็นลักษณะข้อต่อค่ะ เราก็จะสังเกตว่าเข่าของเราก็สามารถที่จะงอได้นะคะ ซึ่งการที่มีข้อต่อเนี้ยนะคะ ก็จะช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ ลองนึกถึงข้อต่อตรงคอนะคะ เวลาที่เราหันศีรษะค่ะ เราก็จะสามารถหันไปทางซ้ายแล้วก็ทางขวาได้สะดวกนะคะ แต่บางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ค่ะ ที่กล้ามเนื้อที่ต้นคออักเสบ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะหมุนคอได้นะคะ เวลาที่เพื่อนเรียกหรือว่าเราจะหันไปมองอะไรค่ะ ก็จะต้องเอียงไปทั้งตัว ซึ่งก็จะไม่สะดวกเลยค่ะ นักเรียนสามารถศึกษาการทำงานของข้อต่อชนิดต่างๆได้ โดยการทำกิจกรรมในหนังสือเรียน เดี๋ยวครูจะมีวิดีโอคลิปแทรกให้ดูนะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแบบรูปกอ รูปขอ แล้วก็รูปคอค่ะ เพื่อให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติม แต่ว่านักเรียนก็สามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้เองนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ เฉลยคำถามท้ายกิจกรรมค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ทุกๆส่วนของร่างกายที่ใช้ทำกิจกรรม มีขอบเขตในการเคลื่อนไหวเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร คำตอบก็คือมีขอบเขตในการเคลื่อนไหวแตกต่างกันค่ะ โดยที่บางบริเวณนะคะ จะเคลื่อนไหวได้ทิศทางเดียวค่ะ เช่นข้อศอกนะคะ ถ้านักเรียนได้ลองทดลองทำนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อศอกก็คือจะสามารถพับแบบนี้ได้นะคะ เราไม่สามารถที่จะหมุนข้อศอกหรือว่าเคลื่อนไหวในลักษณะอื่นๆได้อีกค่ะ ส่วนบางบริเวณนะคะก็จะเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางค่ะ อย่างเช่นหัวไหล่และคอนะคะ ถ้า จากการทำกิจกรรมที่เราทดลองค่ะ เราก็สามารถที่จะหมุนหัวไหล่ได้นะคะ หรือว่ายกขึ้นยกลงค่ะ ในสำหรับบริเวณคอนะคะ เราก็สามารถเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะก้มหรือว่าเงยนะคะ เอียงไปทาง ด้านข้างนะคะ หรือว่าหมุน ได้ค่ะ ส่วนคำถามข้อที่สองนะคะ สิ่งที่จำกัดขอบเขตในการเคลื่อนไหวของร่างกายส่วนที่ทำในกิจกรรมคืออะไรค่ะ นั่นก็คือลักษณะของข้อต่อนะคะ แต่ละบริเวณก็จะมีข้อต่อที่มีลักษณะแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะ ข้อสามนะคะ ถ้ากำหนดเกณฑ์เองเพื่อจำแนกข้อต่อจากการทำกิจกรรมค่ะ จะใช้เกณฑ์ใดแล้วก็จะจำแนกข้อต่ออย่างไร คำตอบนี้นะคะ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายที่นักเรียนได้ทดลองเคลื่อนไหวเองค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราใช้ทิศทางการเคลื่อนไหวของร่างกายบริเวณนั้นเป็นเกณฑ์ในการแบ่งชนิดของข้อต่อนะคะ ก็อาจจะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มค่ะ ก็คือข้อต่อที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวทิศทางเดียวนะคะ เช่นข้อศอก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นข้อต่อที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางค่ะ เช่นหัวไหล่และคอค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อต่อค่ะ จะช่วยให้อวัยวะต่างๆนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวก อย่างไรก็ตามค่ะ การเคลื่อนไหวของร่างกายบางส่วนนะคะ จะสามารถเกิดได้หลายทิศทาง แต่ว่าบางส่วนค่ะ ก็สามารถเคลื่อนไหวได้เฉพาะการเหยียดแล้วก็การงอนะคะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าการเชื่อมต่อกันของกระดูกบริเวณข้อต่อนั้นมีหลายลักษณะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อกันจากรูปนี้นะคะ ข้อต่อบางแห่งนะคะ อย่างเช่นข้อต่อบริเวณข้อศอกค่ะ ก็คือรูปนี้นะคะ ก็จะขยายใหญ่ขึ้นเพื่อให้เห็นชัดเจนค่ะ จะมีลักษณะการเชื่อมเหมือนบานพับนะคะ ทำให้การเคลื่อนไหวค่ะ ทำได้จำกัดเพียงทิศทางเดียว ถ้าเมื่อกี้ที่เราทำกิจกรรมนะคะ บริเวณข้อศอกค่ะ เราก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้โดยการพับขึ้นแล้วก็เหยียดออกแบบนี้นะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะ จะเป็นเช่นเดียวกับการเคลื่อนไหวของบานพับประตูหรือว่าหน้าต่างนะคะ เราก็เลยเรียกข้อต่อแบบนี้ว่าข้อต่อแบบบานพับค่ะ ส่วนบางบริเวณนะคะ ที่ร่างกายส่วนนั้นค่ะ สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระหลายทิศทางค่ะ นักเรียนลองนึกดูสิคะว่าที่เราทำกิจกรรมไปเมื่อครู่นี้นะคะ มีข้อต่อบริเวณไหนบ้างที่เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระหลายทิศทางค่ะ นั่นก็คือข้อต่อบริเวณหัวไหล่ใช่ไหมคะ ที่เราอาจจะหมุนได้แล้วก็ยกขึ้นยกลงได้นะคะ ซึ่งข้อต่อบริเวณนี้ค่ะ จะเป็นการเชื่อมกันของกระดูกที่มีลักษณะคล้ายลูกกลมในเบ้ากระดูกนะคะ ดูภาพขยายตรงนี้ได้ค่ะ เราจะเรียกข้อต่อแบบนี้นะคะว่าแบบลูกกลมในเบ้ากระดูกค่ะ ข้อต่อบางแห่งนะคะ ก็จะเป็นแบบชนิดประกบสวมกันในลักษณะเดือยค่ะ ถ้าเราดูจากโมเดลนะคะ ก็จะเห็นว่าจะเป็นเหมือนกระดูกสองท่อนค่ะ แล้วก็สามารถประกบกันได้นะคะ ถ้าเป็นข้อต่อลักษณะนี้ค่ะ จะมีการเคลื่อนไหวนะคะ โดยสามารถที่จะบิดไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวาได้ค่ะ ถ้าดูจากรูปนี้นะคะ ก็คือเป็นบริเวณใกล้ๆกับข้อศอกค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ข้อต่อแบบบานพับนี้นะคะ จะเป็นข้อต่อที่อยู่ระหว่างท่อนแขนสองท่อนนี้ค่ะ ถ้าดูจากภาพขยายใหญ่ค่ะ ก็คือเป็นท่อนแขนสองท่อนนี้นะคะ แล้วก็ข้อต่อก็คือเป็นรอยที่ขีดเอาไว้ด้วยเส้นสีชมพูนี้ค่ะ เป็นข้อต่อแบบเดือยนะคะ จากที่ยกตัวอย่างข้อต่อมาทั้งสามชนิดนะคะ ก็คือข้อต่อแบบบานพับ ข้อต่อแบบลูกกลมในเบ้ากระดูก แล้วก็ข้อต่อแบบเดือยค่ะ จะเป็นข้อต่อที่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ แต่ว่าก็จะยังมีข้อต่อบางแห่งค่ะ ที่ทำหน้าที่ยึดกระดูกนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เช่นข้อต่อระหว่างกระดูกซี่โครงแล้วก็กระดูกอกนะคะ แล้วก็ยังมีข้อต่อบางบริเวณค่ะ ที่เคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะคะ อย่างเช่นข้อต่อของกะโหลกศีรษะค่ะ ถ้าเราดูจากรูปนี้นะคะ เมื่อครู่นี้เราเรียนไปแล้วว่ากะโหลกศีรษะนะคะ ก็จะเป็นแผ่นกระดูกมาเชื่อมกันนะคะ ซึ่งบริเวณนี้ค่ะ ก็คือเป็นข้อต่อค่ะ แล้วก็จะเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ ครูมีอีกหนึ่งคำถามที่จะถามนักเรียนค่ะ นั่นก็คือข้อต่อแบบบานพับพบที่บริเวณใดของร่างกาย นั่นก็คือข้อศอกแล้วก็เข่านะคะ การที่กระดูกมีลักษณะเป็นข้อต่อค่ะ ก็จำเป็นจะต้องมีโครงสร้างนะคะ ที่ยึดกระดูกให้เชื่อมติดกันค่ะ เพื่อทำหน้าที่เป็นโครงร่างค้ำจุนร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้กระดูกสามารถทำงานสัมพันธ์กันในการเคลื่อนไหวค่ะ โครงสร้างนี้นะคะ คือเอ็นยึดข้อหรือว่าลิกาเมนต์ค่ะ ก็คือส่วนที่เป็นสีเทาตรงนี้นะคะ จะยึดกระดูกสองท่อนนี้ค่ะ ให้เชื่อมติดกันค่ะ ซึ่งเอ็นยึดข้อนี้นะคะ จะเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มีความเหนียวแล้วก็ทนทานค่ะ หลังจากเรียนเนื้อหาเรื่องระบบโครงกระดูกครบหมดแล้วนะคะ เราก็มาถึงช่วงสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนค่ะ กระดูกเป็นเนื้อเยื่อที่ใช้ค้ำจุนและทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะ แบ่งตามตำแหน่งได้เป็นกระดูกแกนแล้วก็กระดูกระยางค่ะ ถ้าดูจากรูปนี้นะคะ กระดูกแกนก็คือส่วนที่เป็นสีฟ้าค่ะ ส่วนกระดูกระยางก็คือส่วนที่เป็นสีชมพูค่ะ บริเวณที่กระดูกตั้งแต่สองชิ้นมาต่อกันนะคะ เรียกว่าข้อต่อ แล้วก็ยึดกันด้วยเอ็นยึดข้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป เรื่องระบบกล้ามเนื้อ สวัสดีค่ะ